This is the AGSA F T U Podcast. Reset your mind, reset your life. อัสสลามุอะลัยกุม และนี่คือ AGSA F T U Podcast แค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความจำเริญ และความบารอกัตจงประสบแด่พี่น้องท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ พบกับดิฉัน มุสลาสาเระค่ะ กับรายการ Ramadan Reset เป็นรายการที่ท่านผู้ฟังจะได้รับความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเดือนรอมฎอน เพื่อที่จะได้รีเซ็ตตัวของท่านเอง ในการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนให้คุ้มค่าและมีความบารอกัตมากที่สุดนะคะ ก่อนอื่นก็ขอ กล่าวทักทายพี่น้องท่านผู้ฟัง ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้รอมฎอนก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งตรงกับคืนวันที่ ยี่สิบห้า อีกไม่กี่วันรอมฎอนก็กำลังจะจากไปแล้วนะคะ ซึ่ง เอิ่ม เวลาช่างเดินเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่า วันก่อนเรายังเพิ่งรู้สึกว่ารอมฎอนเพิ่งผ่านเข้ามาเองอะ แต่วันนี้เนี่ยกำลังจะจากเราไปแล้วนะคะ อัลลอฮฺอักบัร แต่อย่างไรก็ตามการกลับมาของรอมฎอนในทุกๆครั้ง เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีที่ได้มาพบกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่หัวใจของผู้ศรัทธาทุกคนก็ปรารถนาที่อยากจะอยู่ในเดือนนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนรอมฎอนแล้วนะคะ ก็เราก็ผ่านมา ตั้ง ยี่สิบสี่ วันแล้วนะคะ แสดงว่าเอ่อสำหรับบางคนก็ยังขมักเขม้นในการทำอิบาดัตนะคะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องถือศีลอดเป็นระยะเวลาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากมาให้ความรู้ดีๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังนะคะ ได้ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถการันตีได้เลยว่ารอมฎอนในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีโอกาสอีกไหมนะคะ เอาละเรามาเริ่ม เข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะ ซึ่งท่านผู้ฟังก็อาจจะเห็นจาก หน้าปกของพอดแคสต์แล้วนะคะ ที่มุซาจะมาพูดคุยในวันนี้นั่นก็คือ ทำไมดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เลือกที่จะวอนขอในคืนลัยละตุลก็อดรคือดุอาแห่งการให้อภัย หรือภาษาอาหรับในตรงนี้ก็คืออัลอาฟูนั่นเองนะคะ ท่านผู้ฟังก็อาจจะรู้สึก สงสัยนะคะว่าทำไมถึงท่านนบีเนี่ยได้ บอกให้กับท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะคะ ให้ความสำคัญกับดุอาบทนี้นะคะ แสดงว่าดุอาบทนี้ต้องมีความสำคัญมากๆ ดังนั้นวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนั้นกันนะคะว่าในในดุอาบทนี้เนี่ยเราสามารถใคร่ครวญถึงความหมายของมันว่ามีความประเสริฐ อะไรที่ซ่อนอยู่ในดูอาบทนี้นะคะ ซึ่งรายงานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ที่ท่านผู้ฟังก็อาจจะเคยฟังแล้วก็เคยอ่านมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ นั่นก็คือรายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวไว้ว่า ท่านหญิงเนี่ยได้ถามท่านนบีนะคะว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ถ้าหากว่าฉันรู้ว่าคืนไหนคือไลลาตุลกอดรสิ่งที่ฉันจะต้องขอวิงวอนเนี่ยจะต้องขอวิงวอนอย่างไรนะคะ แล้วก็ท่านนบีก็ได้ให้คำตอบให้กับท่านหญิงนะคะ นั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนี ซึ่งมีความหมายว่า โอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงอภัยโทษ พระองค์ทรงรักการให้อภัย ขอพระองค์ทรงให้อภัยแก่ฉันด้วยเถิด ซึ่งหะดีษนี้บันทึกโดยติรมิซีนะคะ จะเห็นได้ว่าดุอาบทนี้เนี่ยเป็นดุอาที่มีใจความสำคัญ นั่นก็คือในเรื่องของการให้อภัยนั่นเองนะคะ ทำไมถึงท่านนบีได้เน้นย้ำในการให้อภัยนะคะ ซึ่งการให้อภัยในตรงนี้ที่จริงแล้วคำว่าอัลอาฟูนะคะ คือรากศัพท์ของมันคือการกวาดล้าง การกวาดล้างในตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นการให้อภัยที่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นการ ลบล้างทั้งหมดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทั้งหมดหรือบาปต่างๆทั้งหมด ซึ่งการให้อภัยตรงนี้แบ่งออกเป็นสามด้านด้วยกันนะคะ มีการให้อภัยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ การให้อภัยแรกค่ะ นั่นก็คือการให้อภัยต่อร่างกาย การให้อภัยต่อร่างกายตรงนี้หมายความว่าการที่เราเนี่ยได้รักษาจากบรรดาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แน่นอนว่าสิ่งที่เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ให้นะคะ นั่นก็คือการที่ให้บ่าวคนคนหนึ่งมีสุขภาพที่ดี เราสามารถที่จะทำอิบาดัตได้อย่างเต็มที่ หรือทำอะไรก็ได้ที่ใจปรารถนาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นดุอาบทนี้เนี่ยเป็นดุอาที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้ โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็กลับมา ระบาดอีกครั้งหนึ่งทำให้การใช้ชีวิตของเราก็ลำบาก แล้วก็มีผู้คนเจ็บป่วย แล้วก็เสียชีวิตไปมากมายนะคะ ดังนั้นการอ่านดุอาบทนี้จะสามารถห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ ต่อมาการให้อภัยด้านที่สองนะคะ นั่นก็คือการให้อภัยในเรื่องของศาสนา การให้อภัยในเรื่องของศาสนาตรงนี้เนี่ยหมายความว่าการที่ทำให้ ท่านนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการทำความดี การทำอิบาดัต แล้วก็การงานทั้งหลายที่เป็นเรื่องของ อาคิเราะห์นั่นเอง เอ่อ ตัวมุสลาเองแล้วก็ท่านผู้ฟังก็ไม่สามารถที่จะ รับประกันได้ใช่ไหมคะว่าการที่เราทำอิบาดัตหรือว่าทำความดีต่างๆเนี่ยจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันย่อมมีความบกพร่องอยู่ในนั้น แล้วก็แน่นอนว่าเราเป็นบ่าวที่อ่อนแอ ดังนั้นการขอดุอานี้เป็นการดุอาให้อัลลอฮ์เนี่ยให้อภัยโทษในเรื่องของศาสนา อะไรที่เราทำไปแล้วมันบกพร่องในอดีตที่ผ่านมานะคะ ขอให้อัลลอฮ์เนี่ยทรงให้อภัยนะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นการให้อภัยจากผู้อภิบาล หรือเป็นการให้อภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ก็คือการที่เราเนี่ยจะได้รับการอภัยโทษของอัลลอฮ์ด้วยการที่พระองค์ทรงล้างความผิดบาปที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ไม่ถือโทษ แล้วก็ละทิ้งบทลงโทษที่เกิดจากตัวเรานะคะ และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ จะลบล้างความผิดที่ผ่านมานะคะ นี่คือการให้อภัยทั้งสามด้านที่ ดุอาบทนี้เนี่ยได้บรรจุลงไปนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าความประเสริฐของดุอาบทนี้ช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะคะ ดังนั้นอย่าลืมที่จะดุอาบทนี้กันนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในค่ำคืนของลัยละตุลก็อดร อย่าลืมที่จะดุอาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความถ่อมตน แล้วก็แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ว่าเราเนี่ยเป็นบ่าวที่อ่อนแอเหลือเกิน เราไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อได้ ถ้าหากว่าเราเนี่ยปราศจากความเมตตา แล้วก็การให้อภัยโทษกับพระองค์นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวมุสลาเองแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ จะได้รับการตอบรับจากดุอาบทนี้นะคะ ร็อบบานาตะกอบบัลดุอาบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับ ผู้ศรัทธาทุกท่านเลยนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ จะต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ กับหลายๆอย่างเลยนะคะ ทั้งการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านอาจจะไม่สามารถที่จะทำอิบาดัตได้อย่างเต็มที่ ไม่สามารถที่จะไปละหมาดที่มัสยิดได้นะคะ หรือ เอ่อจะต้องอดทนในสถานการณ์บ้านเมืองที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ และที่สำคัญนั้นก็คือการที่ท่านเนี่ยจะต้องอดทนในเดือนของในเดือนรอมฎอนนะคะ อดทนในการทำอิบาดัตต่างๆ การถือศีลอด การละหมาด การอ่านกุรอาน หรือทำการบริจาคทานนะคะ ทุกอย่างที่เราเนี่ยจะต้องอดทนเพื่อแสวงหาความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ดังนั้น ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งท้อหรือว่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์นะคะ เพราะว่าทุกๆการกระทำของเราที่เป็นไป เพื่อพระองค์เนี่ย พระองค์ย่อมตอบแทนให้แก่เราแน่นอนนะคะ วะมัยยะมัลมิสกอละซะเราะติลค็อยรอยะเราะห์นะคะ พระองค์จะตอบแทนทุกๆความดีนะคะ แม้ว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปนั้นจะเล็กน้อยเท่าผงธุลีก็ตามนะคะ และถ้าเกิดว่าถามว่ามีดุอาบทไหน ที่จะเหมาะสม ในตอนนี้นะคะ คงไม่พ้นดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำให้เราดุอากันนะคะ นั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟูอันนี ขอให้รอมฎอนในปีนี้เป็นรอมฎอนที่มีแต่ความบารอกัตนะคะ แล้วก็ขอให้รอมฎอนในเดือนนี้เป็นรอมฎอนที่จะสร้างให้เราเนี่ยเป็นกลับไปเป็นคนดีของเราอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เป็นคนดีเฉพาะแค่เดือนรอมฎอน แต่เราจะเป็นคนดีถัดจากเดือนรอมฎอนและต่อๆไปนะคะ ขออัลเลาะห์เมตตาทุกคน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เป็นชาวสวรรค์แล้วก็ห่างไกลจากไฟนรกนะคะ อัลลอฮุมะอินนีนัสอัลุกัลฟิรดาสวะมากัรบะอิลัยฮามินกอลินเอาอามัลินวะอะอูซุบิกะมินันนารวะมากัรบะอิลัยฮามินกอลินเอาอามัลิน สำหรับวันนี้สิ่งที่ดีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดจากความบกพร่องของผู้พูดเอง วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.